แต่ก่อนเนี่ยจะไม่กล้ายิ้มเลย เพราะว่าฟันมันไม่สวยเลย เวลาเคี้ยวอะมันอาจจะมีเสียงแบบกึกๆ เหมือนขากรรไกรเรามันไม่สบกันดีอะค่ะ เคยไปปรึกษาหมอที่อื่นด้วยอะค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นเลย ไม่สามารถจัดฟันได้ค่ะ รูปหน้าก็ดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ แบบคนทักเลยว่าหน้าเปลี่ยน happy ค่ะ ชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ก็คือเหมือนกับขากรรไกรล่างจะใหญ่อะค่ะ แล้วก็เหมือนเวลายิ้มอะค่ะ มันจะแบบเป็นเขี้ยว แล้วแบบฟันไม่ค่อยสบกันด้วยนะคะ ทำให้มีปัญหาเรื่องแบบการเคี้ยวด้วย เวลาเคี้ยวอะมันอาจจะมีเสียงแบบกึกๆ เหมือนขากรรไกรเรามันไม่สบกันดีอะค่ะ แต่หลังจากทำไปแล้วอะค่ะ ก็ไม่มีปัญหานั้นอีกเลยค่ะ แล้วก็แบบแต่ก่อนเนี่ยจะไม่กล้ายิ้มเลย
อืม
เพราะว่าฟันมันไม่สวยเลย
คางยื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แบบเหมือนออกมาเยอะ แล้วนั่นทำให้ตรงเนี้ยมันแบบหน้าไม่สมดุลเลย
อืม
ทำให้หน้าดูแบนไปหมดด้วยค่ะ เหมือนเห็นในเฟซอะค่ะ ทำได้ เคยไปปรึกษาหมอที่อื่นด้วยอะค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นเลย ไม่สามารถจัดฟันได้ค่ะ ไปหาแบบ สองสาม ที่ก็แบบไม่ได้เลย ตอนแรกๆก็แบบไม่ได้กลัวอะไรมากนะคะ แต่พ่อแม่เนี่ยคือไม่อยากให้ผ่าตัดอยู่แล้ว ก็เลยพยายาม search หาในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ จนมาเจอร้านนี้ แต่ก็เคยเห็นแบบว่าตอนที่ก่อนจะรักษาอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ไปดูหาข้อมูลมาเหมือนถ้าผ่าตัดเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะแบบปากชาตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลัวในเรื่องนั้นด้วย ไม่อยากผ่าตัด
แล้ว
ก็ฟันสบกันแบบพอดีเลยอะค่ะ แล้วก็สามารถกินข้าวอะไรได้ปกติ แล้วก็ยิ้มอย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ รูปหน้าก็ดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ แบบคนทักเลยว่าหน้าเปลี่ยน เหมือนแบบตอนนี้คางก็ไม่ยืดแล้วอะค่ะ แล้วก็แบบใบหน้าดูมีมิติมากขึ้น การหายใจก็ดีขึ้นค่ะ เหมือนแต่ก่อนเนี่ย ก่อนทำเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแบบเป็นภูมิแพ้หนักมาก แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยจะมีแบบจามมากขึ้น เป็นภูมิแพ้หนักเลยค่ะ แบบสามารถมันจะจามทุกวันเลย แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยภูมิแพ้ดีขึ้น หายใจโล่งขึ้น นอนสบายขึ้นค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะแต่พอตอนนี้ก็คือดีขึ้นจนแทบจะแบบไม่มีน้ำมูกอะไรแล้ว
อืม
จะเป็นเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานอะทักแล้วก็พ่อแม่นี่ก็จะทักแบบว่าเพราะว่าพอทำไปนานๆแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะ คนที่บ้านก็ทักเหมือนกันทักว่าสวยขึ้นไปทำอะไรมาค่ะ คิดว่าก็คงจะคิดว่าแบบฟันเรียงสวยธรรมดาค่ะแต่พอทำออกมาแล้วมันแบบสวยกว่าที่คิดไปเยอะเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าขากรรไกรล่างอะมันจะลดลงได้อะค่ะแต่พอมาทำที่นี่เนี่ยพอหมอให้ดูภาพ before after เนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่าลดลงไปเยอะเลยรู้สึกแบบมีโหนกแก้มมากขึ้นหน้าดูมีมิติมากขึ้นเลยค่ะ happy ค่ะชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากเลย <chuckles>